สวัสดีมิตรรักแฟนเกมนะครับ จาก อี พี ที่แล้วนะฮะ พี่พี่เกริ่นไว้ว่าวันนี้จะจับเมกะเทเรียม ก็ตามนั้นเลยฮะ แต่ที่พี่ถามว่าอยากให้พี่ทำร่างทองตัวไหน น้องๆช่วยกันเม้นมามากมายเลยนะครับ ดูแล้วก็ครบทุกตัวแหละ มันมีประมาณเก้าตัวใช่ปะ แต่ map นี้นะครับ map Ragnarok ที่พี่ลอง search ดู มันเกิดแค่หกตัว เรามีแล้วสามตัว อีกสามตัวเดี๋ยวทยอยจับแล้วกัน วันนี้เป็นเมกะเทเรียมก่อนนะฮะ โอเคไหมอ่ามาเริ่มกันเลย
Okay.
หรือใครจะเอาอ่ะเนี่ยลูกซองเห็นไหมเนี่ยเห็นลูกซองไหมเนี่ยอย่าอย่านะฮะอย่านะฮะ เออ <laughs> เอาละครับผมมาเดี๋ยวพี่จะ search ให้ดูว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ ชิป เอฟ แปด ขึ้นมา มี Demonic Ovis นะครับ ที่มีมันคืออะไรอะแกะเหรอ เมกะเทเรียมนะครับ ที่จะไปวันนี้นี่ตัวนี้เลยเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ไฮยีน่าเรายังไม่มีโทนี่นากอนเรามีแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นแดวดอนคุณหมู นะครับ แต่น้องมิโซะไม่เกิดแล้วอ่ะ เออสงสัยกลัวโดนจับมาเล่นมั้ง เออตัวสุดท้ายที่จับไปก็คือไม่เกิดอีกแล้วนะ เอาล่ะ แต่วันนี้นะครับ เราจะไปกันที่เมกะเทเรียมอ๋อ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  แล้ววันนี้แบบว่าห้าวอ่ะ พอมีชุดเทคแล้วห้าวมากครับ คือไม่ต้องเอาสัตว์ไปดีกว่าเดี๋ยวไปเองเลยดีกว่า มาเพื่อเป็นการซ้อมบินด้วยไง ใช้ชุดเทคยังไม่คล่องเลยนะครับ ก็เลยอยากซ้อมบินดู บินยังไงนะกระโดดปุ๊บ กด shift ปุ๊บค้างไว้ อ่า แล้วก็ไปข้างหน้าใช่ไหม ไป control ไปเลย ข้างหน้านู้นนะครับผม สองพันหนึ่งร้อยเมตร เป็นไง เป็นไง โคตรเท่ โคตรเท่ วู้ฮู้ ไปเลยฮะ ไปเลยฮะ เฮ้ย มันต่ำไป ขึ้นหน่อยปุ๊บ ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย ปุ๊บ ไปฮะ อ้าว โคตรเท่เลย เป็นไง บินไปซูเปอร์แมนเลยฮะ ต่ำแล้วลูก ขึ้นหน่อย ขึ้นหน่อย บุ๊ด อ่า ขึ้นมา ทีหนึ่งปุ๊ด อ่า ไปกันต่อ โอเค เน่ เน่ หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งพันสองร้อยเมตร ไปฮะ กลัวที่ไหนล่ะ กลัวที่ไหนอ่ะ แปดร้อยเมตรครับ ขึ้นหน่อยลูก ขึ้นหน่อย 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 ปุ๊บ ขึ้นหน่อย หกร้อยเมตรเชื่อ ข้างหน้านี้ป่ะ ห้าร้อยเมตรแล้วครับ ใกล้แล้วครับ เร็วร้อยห้าสิบด้วย หวังว่าจะโหดนะ อยู่แถวนี้แหละ อยู่แถวนี้แหละ เฮ้ย หยุด หยุด ลูก หยุด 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 หยุดยังไงนะหยุดดิ หยุดดิ เออ ข้างล่างเหรอ แจมครับ เราจะลงไปยังไงเอ่ย อยู่เฉยก่อนลูก อยู่เฉยก่อน อยู่เฉยก่อน อ่ะฮะ อยู่ข้างล่างนี้นะ ยิงโดนไหมลองหยิบธนูขึ้นมาดิ เปิดเลขเก้ามา เลขเก้าไม่ใช่เลขแปดไอ้เบื้อก เลขเก้ายังเลขเก้าแล้วไหม มองไม่เห็นวะน้อง เลขเก้ายังไม่เปิดขึ้นมานี่ว่ะเปิดแล้ว ไหนวะ ยังไม่เห็นตัวมันวะ ลงหน่อยดิ มันสูงไปมันสูงไป ไหนวะมองไม่เห็นวะ เป็นมุมมองดิเอาถือเลขแปดทำขี้เกลืออะไรไอ้บ้า ยังไม่เห็นมาเลยน้อง เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนวะนี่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 แต่มันยังสูงไปดิยิงไม่โดนต้องลงต่ำหน่อย พอประมาณนี้พอ ไปหน้าหน่อยลูกไปหน้าหน่อยไปหน้าหน่อย ต่ำหน่อยก็ได้ ปึ๊บอ่ะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเคโดนโดนป่ะวะจะโดนไหมวะ คิดว่าโดนไหมต้องลองครับต้องลองฮะ ปึ๊บ ปึ๊บอ่ะฮะเรียบร้อยฮะไปลูกไปไปแล้วแล้วไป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 ขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีก่อนหนีก่อนเออเออหนูเบรกดิหนูหนูเบรกดิ หนูเบรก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  เอ้ย เอาละรอให้มันหลับค่อยไปก็ได้วะ กลัวมันตุ้มตามนะครับ เอาละครับผมน้องบอกว่าอยากเห็นคนไทยบินได้นะครับพี่พีบินอยู่นะฮะ พอพอลูกพอพอค่อยๆไปค่อยๆไป เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้วหันกลับมาหันกลับมา พอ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 เบรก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  เลยมานี่แล้ววะ เอาเรียบร้อยแล้วครับหลับเรียบร้อย ไปลูกไป อ่าไปครับไปฮะ ไปดับเครื่องไปเลย มาใครจะมา จังหวะนี้ใครจะมามาได้นะครับมาได้นะครับบอกเลยฮะ ไม่ได้กลัวนะครับ ไปฮะนี่ อีกทีนึงอีกทีนึงพอดีพอดีโจะลงไป ตุ๊บเฮ้ออ่ะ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 ได้มาแล้วฮะ มาใส่ไปเลย Demonic Kibble นะครับใครมาไม่รู้ใครมาไม่รู้ข้างหลังข้างหลังมีใครมา มันได้ยินเสียงใครวะ อ๋อเสียงเราเดินโอ้จังหวะเดินไต่หน้าผานะครับมีเสียงด้วยดังตุ้มตั้มตุ้มตั้มโคตรเท่โคตรเท่ อ่า equip saddle นะครับ อ่าใส่ไปเลยครับผม แล้วก็เป็น speed costume แต่ว่าสายพันธุ์ Demonic อ่ะมันใส่ speed costume ไม่ได้นะคือใส่ได้แต่มันไม่ทำงานให้นะครับ ไอ้ speed อ่ะมันก็ปกติ ได้มาที่เลเวลสองร้อยยี่สิบสี่นะครับหลังจับเศษเลือดอยู่ที่สองล้านห้าแสนห้าหมื่นสามพันหนึ่งเออมีหนึ่งอีกแล้ว แล้วก็ stamina สามแสน โอเคสามแสนครับผม damage สามพันหนึ่งร้อยมา มันก็ง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับแต่คนมันแบบว่าไม่กล้าบอกว่าโหดไงจะบอกว่าโหดก็ไม่กล้าพูดนะครับคือไม่โหดหรอกไม่โหดหรอกแบบ มันไส้ว่ะ จริงๆ อย่าให้พูดเลยว่ะ ถ้าอยากรู้โหดไปดูช่องอื่นเลยครับโหดไปดูช่องอื่นเลยครับปิดช่องพี่ไปเลยนะครับพี่ไม่โหดพี่ไม่โหด ไม่โหดไม่โหดเว้ย พันสามนะครับผมตีเข้าพันสามวู้ฮู้ ไม่ใช่พันสามแสนสาม ไอ้บ้า โอเคครับผม ลองดูลองดูแสนสามเหรอท่าเมื่อกี้มีท่าอะไรมั่งลองดิ ตบธรรมดานะครับ ตบธรรมดาถือว่าเร็วอยู่นะ อ่าถือว่าเร็วอยู่นะครับดูหน้าตานอนหน่อย นอน โอ้นอนหน้าตาน่ากลัวมาก ตบหัวหัว หัว นี่ อย่ามาห้าวกับพี่นะครับใครอย่ามาใกล้พี่นะตูมตามนะครับอันนั้นคือคลิกขวาต่อมา control control เฉยๆไม่มีอะไร C C ก็พ่นไฟไปดิพ่นไฟไปดิไม่โดนวะ ไฟไม่โดนล่ะไอ้ข้างหน้ามันต้องโดนไม่ใช่เหรอพ่นไฟใส่มัน อ้าวไม่โดนอีก <laughs> พ่นปุ๊บ ไม่โดนว่ะอ้าวไม่โดนช่างมัน control C ก็เปิด buff แน่นอนถูกต้องครับ control C ก็เปิด buff สำรวจว่าจะตีสำรวจไม่ตีอะ ลองโจมตีดูครับผม เอาลองไม่ต้องเปิด buff ก่อน มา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  ให้เปิด buff คลิกขวาตูมแสนสามแสนสาม มา ลองเปิด buff ดูทีนี้ ดูความแตกต่างนะครับ อันนี้ยังไม่อัพอะไรนะครับปกตินะครับแสนสามนะครับ มา ตูมแสนหกโอเคเพิ่มมาสามสามหมื่นนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ไปหาตัวโหดกันลูกเอาเอา อืมขวางไปไม่ได้เนี่ยรู้มั้งไหม เอา origin น้อง origin หมี จัดครับจัดครับ เอาข้างหลังข้างหลังใครวะ มาอะไรมาทำอะไรมาทำอะไรตกธรรมดาสามหมื่นนะครับ origin หมีเสียงเพลง origin ขึ้นแล้วทางนั้นต้อง up ก่อนครับ ไม่ได้ต้อง up ก่อนใส่ max ไปเลยไม่ต้องไปเสียดาย ไม่เอาดีกว่าเสียดายว่ะ <laughs> เอาขวดกลางพอ ใส่ไปเลยอ้าวแค่นี้ก็เจ็ดสิบหกเวลแล้วเพราะว่ามันจะ max ที่แปดสิบแปดเวลนะครับเอาแปดสิบสองพอแค่นี้พออ่ะ เราจะ up เรื่อยกันไปที่สักเท่าไหร่อ่ะตอนนี้สองล้านห้านะครับ เป็นสามล้านแปดอู้ ขึ้นทีละล้านสองไหมเหรอขึ้นเยอะมาก โอ้ โอเคงั้นเลือดสิบล้านแล้วกัน เลือดสิบล้านนะครับที่เหลือใส่ damage หมดเลยเดิมๆอยู่สามพันสี่นะครับดูว่าจะไปหยุดที่เท่าไหร่ เฮ้ยมันมาแล้วใจเย็น มันมาแล้วมันมาแล้วอัพไม่เสร็จเลยโก้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู มึงมาแล้วเหรอมึงมาเหรอเลือดเท่าไหร่เลือดร้อยสิบแปดล้านเหรอคลิกขวาไปตูม มึงห้าวมึงห้าวมาดิมาดิเปิด buff ก่อนเปิด buff ก่อนลืมลืมเปิด buff ก่อนลูกเราเปิดแล้วดีกว่าอ้าวลืมไป เปิด buff ใหม่ลูกเปิด buff ใหม่ ไม้เจ็บตีมึกไม้เจ็บอ่ะเปิด buff แล้ว คลิกขวาไปดิครับเท่าไหร่วะหลายอยู่หลายอยู่สามล้านห้านะครับ อืมคลิกขวาไปตบตบธรรมดาลูกตบตบธรรมดาก็ได้วะมา มามาธรรมดามาธรรมดาเลยนะมามา มา อย่างคุณไม่ต้องใช้พลังก็ได้พวก Origin ไม่เห็นว่ามา ไม่เอาวะมันไม่สะใจวะคลิกขวาไปตูมมา แล้วก็ธรรมดาอีกสามทีหนึ่งสอง สามแล้วคลิกขวาไปตูมมาหนึ่ง สองสามคลิกขวาไป ขวาดิลูกเออเออมามา เลือดร้อยสิบแปดล้านแล้วยังไงวะ ยังไงวะ ยังไงวะตายแล้วเนี่ยตูมไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย พ่นไฟใส่มันเลยลูกพ่นไฟใส่มัน ตายว้าอ่ะอ่ะอ่ะ อะไรทำไมเดินตัวแดงมาทำเพื่อ นะตบทีเดียวก็ตายแล้วไอ้หนูไป ไปเองครับ มันต้องมีโหดกว่านี้ จัด Origin อีกสักตัวหนึ่งไอ้พวกบอสที่แบบลง mod มันไปไหนหมดวะ อยากเจอระดับ Chaos อะสปิริตอะมีไหม เอาละครับข้างล่าง ข้างล่างมี Celestial ใช่ไหมเนี่ยตุ้มตั้มแบบเนี้ย เปิด buff ครับ มา Celestial โอ้ยมี Apex Giga ด้วย อ๋อ Giga นั่นนี่หว่า Giga เอ้าเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ย Celestial Ferox อะไรวะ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 กูทำได้มองว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเนี่ยกูตบแหลกกันเนี่ย อ้าวตายหมดแล้วเหรอ ไหนวะเอ้าเอ้า อะไรวะเฮ้ย ไอ้พวกบ้า กวนใจข้าหรือยังไงมากวนใจข้าหรือยังไง เมื่อกี้มันกูสู้กับตัวไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย ชื่ออะไรวะ ยังไม่หมดกันอีกเหรอยังไม่หมดกันอีกเหรอฮะ มา เอาเอาเอาจะปาระเบิดจะปาระเบิดจะปาระเบิดอีกแล้วจะปาระเบิดอีกแล้วตบแม่งก่อนปาเลยขี้หูไหลเลย มาดิมาดิมาดิ ไม่ถนัดไม่ถนัดทุบไปลูกอืมอืมสี่ล้านครับ เดเวลมาด้วยเดเวลมาด้วย up damage ไปอีก เด็กสองเวลครับมา หายอีกล่ะ เอาเอาฟางฟางระเบิดใส่กูเหรอฟางระเบิดใส่กูเหรอกูตบแม่งหน้าหันเลย ข้างหน้าเป็น เมกะปิดคัตเลเวลห้าสิบห้านะครับเลือดแค่แสนกว่าเองโอ้ยตายตายตายพ่นไฟใส่ก็ได้วะ พ่นไฟใส่มาลูกเออตายเลยครับผมไม่ต้องทำอะไรมาก <laughs> แค่พ่นใส่ไฟพ่นไฟใส่ก็พอแล้ว มาไปกันต่อครับ Apex Gorilla เหรอมาเลยครับเลือดสามล้านกว่าตูมเดียวเท่านั้นแหละไอ้หนูมา ไปไปลูก ตี โอ้โอ้ทุบกูเหรอโอ้โหโจมตีกูก่อนเลยเหรอเนี่ย มาดิมา โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บเจ็บเหมือนเจ็บเหมือนจะเจ็บแล้วเนี่ยคลิกขวาดิลูกคลิกขวาไป คลิกขวาดิเอ้ยลูกคลิกขวาดิลูก เออแค่นั้นแหละ ขอแค่ทีเดียวขอแค่ทีเดียว ทีเดียวขอแค่ทีเดียวยังไงยังไงหืม เยอะเยอะอะไรเนี่ยเป่าอะไรเนี่ยเป่าอะไรเนี่ยเป่าอะไร ตบไปลูกตบมัน <laughs> ตบไม่โดนตบมันตบมัน ตบมัน ไอตัวเล็กตัวน้อยมันยังไม่หมดอีกว่ะไปดีกว่าวะ เสียเวลา ผู้ลูกกระจอกนะครับ ไปเรียกบอสมาทีเดียวเลยดีกว่าไหม ข้างหน้าข้างหน้าอะไรตัวอะไรเนี่ย โอ้ยน่ากลัวจังเลยฟีล็อกฟีล็อกเทเลเชียลโอ้ยกว้างไปไหนกว้างไปไหนกว้างไปไหนของมึงไอ้บ้ากว้างข้ามหัวไปเฉยกูอยู่ตรงนี้ ไปทะเลทรายกันดีกว่าวะ วู้ ไม่มันเลย แถวนี้น่าจะมีตัวโหดมั้ง แถวนี้ไม่ค่อยได้ไป ลองดูนะฮะ แถวนี้มันแถวไหนวะ มาครับมา มีไหมตัวโหดอ่ะอ้าวข้างหน้ามีอยู่ตัวหนึ่งรู้ว่าจะเป็นไพมอคาโน่นะครับเอาเลือดเหลือแค่สี่ล้านเองไปทำอะไรมาวะ ฮะไปตีใครมาวะ พ่นไฟใส่ก็ตายแล้วเนี่ยแค่สี่ล้านเนี่ยพ่นไฟใส่มัน เบ้ ไม่โดนจ้อย เว้ ตายแล้วน่าสงสารจุง ใครก็ได้มาตีผมทีครับผมอยากเจ็บตัวผมอยากเจ็บตัว อยากโดนช้อนฮะอยากโดนช้อนแกงครับ อุ้ยสีเหลือง เอเปกคาโน่สีเหลืองสวยจัง น่าจับจัง เราไม่เป็นไรเราเปลี่ยนสีได้อยู่แล้ว เรามีเครื่องเปลี่ยนสีอยู่แล้วไม่ต้องกลัว เราแค่ชมนายว่าสวยนายจะเหลืองเราตบเหมือนเดิม เอาละมาถึงเวลาทำร่างทองแล้วเรียกบอสมาตบดีกว่า ต้องเปลี่ยนแบบว่าบรรยากาศมาตบแถวนี้บ้างนะครับเพราะว่าเราตบกันแถวหนองน้ำตบแถวทะเลทรายบ่อยแล้ว ตรงนี้น่าจะเหมาะสมเนี่ยดูละ เราจะวิ่งหนีบอสทันปะวะปัญหา กลัววะ มันก็ต้องมีจังหวะถอยมาตั้งหลักบ้างอะไรบ้างใช่ปะล่ะ เออ เอาอ่านออกมา อ่ะ เลเวลขึ้นไปเป็นสามร้อยแปดนะครับ ได้ไปอีกหนึ่งเวล ไม่ต้องรอตันไปเลยอ่ะได้มาสองขวดให้หนูแล้วกัน โอเคที่เหลือไม่ต้องการอะไรแล้วทิ้งแม่งเลย โถ โถไปเลยครับทิ้งไปเลย ตัวนี้มันมีเวลาหมดอายุด้วยนะครับเนี่ยเหลือสามสิบนาทีเองนะ คือถ้าออนเกมอีกสักพักหนึ่งหมดอายุแน่นอน คือถ้ามีปุ๊บต้องรีบใช้ใช่ปะ เอาละลูกชายข้า หากเจ้ามีพลังแฝง จงแสดงมันออกมา ฮึบเอากดไม่ติดจ้อยต้องไปใกล้ๆ เฮ้ย เดสเซนไดโน ว้าวขอพรจากฟ้าแพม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  โคตรเท่เลยนาย อ่ะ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  อ้าว กูว่าจะขึ้นนะเนี่ย <laughs> กดขึ้นนี่กดเปิด ขึ้นไปเลยครับ บอกเลยว่าใส่ max ไปเลย อ่า ครั้งนี้ใส่ max ไปเลยฮะ ตอนนี้เลือดอยู่ที่สองล้านเจ็ดนะครับ damage อยู่ที่พันเจ็ด ปื๊บเข้าไป แปดสิบแปดเวล เลือดเราจะ up กันไปที่ อ่ะสิบเอ็ดล้าน สิบเอ็ดล้านสามแสนนะครับ ที่เหลือจะเป็น damage ทั้งหมดเลย ไป เอาละครับ damage ได้มาที่ห้าหมื่นสามพันนะครับ พี่ก็ลืมเอา dummy ติดมาอีกแล้ว ถ้ามี dummy มันจะได้รู้ชัดๆนะครับว่าเข้าเท่าไหร่เนาะ เหมือนกับคุณบอนโต้ที่เดินอยู่แถวนี้จะสวยอะไรเนี่ย เดินอยู่แถวเนี้ย <laughs> ลองดูครับผม บอนโต้ไปเถิดนะ พี่ขออวยพร ลองลองคลิกขวาท่าหลักของเรามีท่าเดียว ตูมหกล้านครับ โอ้โหโอ้โห หกล้าน หกล้านเหรอ หกล้านนี่ อ่ะ ได้อยู่มั้ง ตายเป็นตาย ตายก็เล่นใหม่แค่นั้นเยอะยากอะไรมา ไอ้หนู มา หนึ่งดอกปากกับขับพ่อเอ้ยพูดไม่รู้เรื่องแล้ว <laughs> มาเด็เจ็ดเจ็ดล้านเจ็ดเจ็ดล้านแล้วยังไง โอ้ยโดนเข้าไปโดนเข้าไป เจ็บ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  โอ้ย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 เจ็บนะเจ็บแล้ว ล้ำไปลูกล้ำไป เอาดิ มันแข็งมันเหนียวมันเหนียว โอ้โหวิ่งไม่ออกเลยกูวิ่งไม่ออกเลยกู อุ้ยอุ้ย เอาดิเอาดิโอ้ยหกสิบสองล้านดีนะเลือดเรายังไม่ยุบ หนูไม่ทำอะไรเลยหนู หนูไม่ทำอะไรสักอย่างเลยอ่ะตีเข้าสองล้าน หนูทำอะไรหน่อยดิหนูทำอะไรหน่อยตบเข้าห้าแสนก็ยังดี เอามาหน่อยเอามาหน่อยลูกเอามาหน่อย เอามาหน่อยลูก พอไม่เห็นหนูปล่อยพลังเลยลูก ดีว่าเราเลือดไม่ยุบนะครับ แล้วโดนอะไรจังเลยวะไอชาโคสีเนี่ยมันขึ้นว่าโคโค่เลยเนี่ย เออเอาหน่อยเอามาหน่อยเอามาหน่อยเต็มหน่อยเอาเต็มหน่อย ตบตบธรรมดาสามที่ตบธรรมดาสามที่เหมือนมันจะ stamina หมดเหมือนมันจะ stamina หมดมันเลยปล่อยพลังไม่ได้เอาเราถึงตาเราถึงตาเรา มันหมดมันหมดมันหมดก๊อกแรกมันหมดก๊อกแรกตาเราแล้วตาเราแล้วใส่ไปลูกใส่ไปแล้วใส่ไปลูกตูมเข้าไปตูมเข้าไปมา มาดิโอ้ตีกูมึงตีกูกูรู้กูรู้ว่ามึงโอ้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 มึงตีกูแล้วมึงมาก๊อกสองเหรอมึงมาก๊อกสอง ตบไปลูกตบธรรมดาสามทีสามทีแล้วก็คลิกขวาตูมเออมา โอ้ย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 แลกกันไปแลกกันไป มาคลิกขวาไปลูกคลิกขวาไป ตูมดิลูกไม่ได้วะ ไม่ได้วะ ตบธรรมดาก่อนตบธรรมดาก่อนเอาคลิกขวาไปลูกคลิกขวาถึงตาเราแล้วถึงตาเราแล้ว วิ่งหนีก็ลูกวิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้อย่าเพิ่งตีมันอย่าเพิ่งตีมันสงสารมันสงสารมัน ไม้เจ็บ กูไม่เจ็บกูไม่เจ็บกูตบมึงธรรมดามันก็ตายแล้วแต่ไม่สะใจต้องคลิกขวาเอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ อ่ะ สะใจวะ แม่อ่ะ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  โอเคครับผม ใช้ได้ สู้ Destroyer ได้ไหมไม่ได้หรอกเนอะ ยากมากครับ ถ้าจะสู้ Destroyer แบบยืนแทงแบบเนี้ย พี่ว่าไม่รอด <laughs> ไม่เกินสองนาที จะลดเลือด Destroyer ได้ครึ่งหนึ่งหรือเปล่าวะแหละ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าเราจะ อีโวตัวอื่นอีกนะครับ เราก็ต้องไปเอาไปฆ่า Destroyer อีกแล้วใช่ไหม เพราะว่าเราจะต้องเอาไอ้ตัว Detention มานะครับ Destroyer ไอ้ Nova the Destroyer นะครับ ไม่ใช่ and Destroyer เดี๋ยวน้องจะว่าให้ เอาละไป โอเคครับผม อี พี นี้ก็ไม่มีอะไรมากเลย จับเมกาเทเรียมตามที่บอกนะครับ ทำเป็นร่างทอง แล้วก็ตีกับบอส Demonic นะฮะ โอเค เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ พี่จะสะสมไข่แล้วก็ไปจับบอสสักตัวหนึ่ง บอสที่แบบว่าเราลง mod มาเนี่ย ตอนนี้พี่ได้ไข่มาแล้วสามใบนะครับ เหลืออีกสองใบ แล้ว อี พี หน้าไม่ผิดพลาดอะไร จะไปจับบอส ไปตีบอส โอเคไหม แล้วพบกันใหม่ อีพี
Okay.
ถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันดี สวัสดีครับ